อ่ะให้ เสร็จแหละ แล้วเสื้อฉันหายไปไหนอะ เสื้อสีขาวอะเอาคืนมาเดี๋ยวนี้ ต้องโชว์อะไรอย่างงี้ ซึ่งแบบสีดำก็เข้ากับสีขาวไง เออ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาหงนะคะ
แพมนะคะ
รอแป๊บนึงนะทุกคน รอรถจอดก่อน เดี๋ยวถ่ายต่อ
วันนี้
เราจะมาทำกิจกรรมที่ผู้หญิงทำกัน
On a date with Pam and หวง ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ร้านเวิร์กช็อปดอกไม้
ไปกันเลยทุกคน
วันนี้เราจะมี mission นะคะ แพมจะทำให้อาหวงและอาหวงก็จะทำให้แพม นี่ก็ถึงแล้ว
ที่นี่เลย The Forest Bar เย
อุ้ย
้
ไม่เคย
ไม่เคยเลย แต่อยากจัดเพราะว่าชอบดอกไม้
นี่ แล้วก็ชอบเหมือนกัน
ดอกไม้เหรอ ใช่
มา เดี๋ยวเราเข้าไปเวิร์กช็อปเพราะตอนนี้ครูกำลังรออยู่ข้างในแหละ ไปกันเลย ไปกัน
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในร้านแล้วค่ะ วันนี้เรามีพี่มุกนะคะ พี่เจ้าของร้าน The Forest Bar มาช่วยสอนเราจัดดอกไม้ค่ะ
เย
ขอเชิญพี่มุกนะคะ
้
อันนี้นะคะเราจะมาจัดดอกไม้ลงกรอบกันค่ะ
อันนี้ตัดใจได้ไหม
ก็น่าจะคงอยู่
เนี่ยอันนี้ชื่ออะไรนะคะ
สต็อกค่ะ
สต็อก
อาห่วง
ชอบดอกนี้
ก็หงทำให้ไง หงชอบกุหลาบละเดอ
อ่ะให้ เสร็จแหละ เสร็จแหละ
มันคือ
อันนี้เราจะปักโบเอ
เป็นน้ำใช่ไหมคะ
มันจะเป็นแบบข้างในเป็นน้ำค่ะ แล้วก็จะหันหน้าดอกเข้าหา
เออเฉียงเฉียงเงี้ย
ลองดูว่ามันบังได้ เราก็จะวาง
เห็นอาหวงพูดว่าชอบอันนี้มากๆเมื่อกี้นี้
แล้วก็ช่วงที่มันข้างๆตรงนี้ค่ะอาจจะต้อง
อาหวงชอบวาดรูป
คือที่จริงผมอยากทำให้มันเป็นสีขาวสีอะไรอย่างนี้แต่ว่าพออันนี้มามันน่ารักดี ก็เลยคิดว่าจะเป็นสีชมพู cool tone
แล้วถ้าข้างหน้าสวยแล้วข้างหลังทำไงอะ
ข้างหลังก็ไม่เป็นไร มองไม่เห็น ขอบคุณค่ะ เอ๊ะอันนี้น่ารัก อ่ะ
อาหงชอบสีชมพู
รู้ได้ไง
พูดประมาณล้านรอบได้
สวยเลยเหมือนคนทำ
อาจจะยัง
แต่เอาจริงๆอ่ะอันเนี้ยดูเป็นห่วงอันนี้ดูเป็นแพมแต่แค่แบบก็มีความคนละครึ่งเป็นห่วงที่ทำให้แพมแล้วก็เป็นแพมที่ทำให้ห่วงแล้วมันต้องทำอะไรอีกอ่ะ
หิวแล้วอ่ะ
เข้ากับแพมมากแบบดูรู้ว่าแพมทำ
ข้างหลังมันไม่ได้อ่ะ อาจจะยัง
เย้ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเรียบร้อย
<laughs> ตอนที่เขาบอกว่าต้องทำให้แพมก็คิดออกเลยว่าจะเป็นสีชมพูกับสีขาวแต่ว่าจะเป็นสีขาวเยอะกว่าเพราะว่ารู้สึกว่ามันดูแบบดูคลีนดีดูแบบดูเหมาะกับแพมแบบสีขาวสีชมพูแล้วแพมชอบสีชมพูทุกเฉด
ก็เลยมีทุกเฉดเลย
ก็เลยมีทุกเฉดอยู่ในนี้
มีสีม่วงด้วย
ใช่ <laughs> สีม่วงด้วยอันนี้ก็เป็นชมพูม่วงอะชมพูม่วงแล้วก็มีชมพูอ่อนอ่อนหมดเลยแต่ก็เป็นคนละเฉดหมดเลยก็เลยรู้สึกว่าแพมน่าจะชอบค่ะมีหลากหลายชมพูมากตรงนี้
โอเค
<laughs>
ก็อาหวงชอบสีชมพูแล้วก็ใส่สีขาวด้วยให้มันแบบแซมๆดูมีความแบบ dreamy creamy pinky แบบว่าอยากให้มันแบบว่าเยอะๆแน่นๆอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าพอนึกถึงอาหวงแล้วนึกถึงความแบบฟู
ตอนที่แพมพูดว่านึกถึงหัวแล้วนึกถึงฟูก็ fluffy
ใช่ก็ puffy ด้วยเพราะอาหวงแบบ puffy อ่ะ
<laughs> เย้ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกัน
แล้วก็ไปช้อปปิ้งต่อเพราะว่าเรามีดอกไม้เราก็ต้องมีเสื้อผ้าด้วยเราจะไปช็อปที่ I'm not a morning person เป็นหนึ่งแบรนด์ที่ชอบมากไปกันต่อ
ปะเย่
ตอนนี้เราก็ถึงที่ช้อปปิ้งแล้ว
ใช่ค่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ตอนนี้เล็งไว้แล้ว
ก็คือ mission คราวนี้ก็คือเราจะไปเลือกคนละ3 เซตแพมจะเลือกให้หง3เซตหงเลือกให้แพม3เซตเสร็จแล้วเราก็
3 ชุด
มาเลือกกันเองว่า
โอเค
ใน3เซตเราชอบเซตไหนที่สุด
ได้เลยค่ะผมจะแต่งตัวให้แพมเป็นห่วงไม่ไหวแล้ว
เย้เอาแบบ
จะแต่งแพมให้เป็นสาว street
สวยหมดเลยอ่ะหงอยากลองใส่สีแดงดูปะ
เฮ้ย
ห่วงชอบสีเขียวเปล่า
อาจจะยัง
อาจจะยัง
ไม่อยากเป็นใบไม้
เดี๋ยวนะเราต้องเลือก3เซตก็เอา3ลุคไปเลย ถ้าเลือกอันนี้อาหวงจะหาว่าแกล้ง เป็นแบบเสือดาว แม่เสือสาว
เทียบด้วยนี่เห็นป่ะ อันนี้น่ารักกว่าอันนี้แพมจะแต่งตัวแบบ
ช
เป็นิแบบ earth tone แล้วก็แต่งตัวแบบดูเป็นแบบลูกคุณหนู
วๆ เนี่ยเขาชอบใส่อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้ว
วันนี้เราจะปรับให้แพมเป็นสาว street
เอาไปสักชุด อันนี้น่ารักอะ
อาจจะยัง crop ดีกว่า
ได้อะไร
เฮ้ย ยังไงฟะเฮ้ย ใช่เลย
อะไรเนี่ย จริงๆแล้วอันนี้ก็เหมาะกับอาหวง เดี๋ยวเชื่อดูอันนี้อยู่ <laughs> ห้ามแยก แม่เสือสาว
เราเลิกเล่นเกมนี้กัน
แล้วดูนี่
ไม่แต่งตัวสีน้ำตาล
ฮะ เฮ้ยห่วง เอาอันนี้ให้ ห่วง ห่วง
อะไร
คิดไม่ออก ไปทางแบบ street แฟชั่น street ไปเลย ห่วงอันนี้น่ารัก ได้แล้วหนึ่งชุด
น่ารัก สบายวันนี้ โอเค
ห่วงเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จละ
เพราะว่าเราคิดไม่ออกละ มันคือฉัน เสร็จแหละ แล้วเสื้อฉันหายไปไหนอะ วางไว้อยู่ตรงเนี้ย
อะไรอ่ะ
นั่นแหละ
สบายวันนี้
เสื้อสีขาวอะ ใช่เหรอ เอาคืนมาเดี๋ยวนี้
ผมเสร็จแล้ว
เสื้อมีคนขโมยเสื้อ
มันมีสต็อกนะ
อันนี้ก็คือชุดแรกลุคแรกที่เราเลือกให้กันละกัน ก็คืออันนี้คือสไตล์ห่วง
ใช่ผมเลือกให้แพมเป็นอันนี้คือผมอ่ะเห็นสีเขียวนี้แล้วชอบผมเป็นคนชอบสีเขียวนี้มากแบบมันดูใส่กับทุกคนได้แบบทุกสีผิวเลยแบบเข้ากับทุกคนจริงๆแล้วก็ไม่เคยเห็นแพมใส่
จริงๆชอบสีนี้นะชอบสีนี้มากมีเสื้อผ้าสีนี้เหมือนกันแต่ว่าไม่ค่อยใส่
เออไม่เคยเห็นใส่เลยแล้ว
อันนี้ด้วยความแบบเหมือนเจนนี่
ใช่ดูน่ารักมากน่ารักมากแบบเข้ามาก
มันตรา อันนี้ลุคเอาห่วงคือแบบเป็นแพมมากแต่ว่าก็คือแบบชอบไปทะเลแล้วใส่แบบเนี้ย
ๆแต่จริงๆโล่งๆมันก็แบบก็น่ารักนะ
ลงๆก็แบบคลีนๆแต่ว่าแบบว่าห้อยๆอย่างเงี้ยแล้วก็แบบรองเท้าแตะดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยที่ทะเลก็คือเป็นลุคทะเล
อืม ก็คือน่ารักเลย นี่นะคะ
<laughs> ซื้อ accessory เพิ่ม
ลุคแรกของพวกเรา
มาลุค street คู่วันนี้
อันนี้เท่มากอ่ะ
อันนี้ก็น่ารัก
ใช่ ถ้าหงคงเลือกอันนี้หงชอบอันนี้
ชอบมากอันนี้เหมือนแบบ พร้อมเต้น ฮิปฮอป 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 ฮิปฮอปเต้นฮิปฮอป
อ๋อ
ฮิปฮอป พินพาเพ เป
เป
เถอะคุณนะ
เธอคุณนะ
ตะกร้าลอย
อันนี้อ่ะ
อันนี้ street jazz
อันนี้เป็น
อันนี้ street jazz
สตรีทแบบ
นี่ฮิปฮอปใส่หมวกได้เลย
ปึ้งใส่หมวกหันหลัง
ส่วนอันนี้เพราะว่าห่วงอะเป็นคนชอบใส่แบบว่า oversize t-shirt แบบบ่อยมากๆ ก็เลยคิดว่าน่าจะแบบถ้าเลือกไปน่าจะไปใช้ได้ใน everyday look แล้วมันก็ match ได้กับหลายอย่างมาก พอมันเป็นคอกว้างใช่ไหม มันก็ต้องมีแบบสายหน่อยต้องโชว์อะไรอย่างงี้ ซึ่งแบบสีดำก็เข้ากับสีขาวไง เออ <laughs> กับกางเกงอันนี้ก็น่าจะได้ใช้บ่อยด้วย แล้วก็เป็นลุคแบบ
จริง
street เพราะว่าห่วงชอบแต่งตัวแบบ street
ใช่ค่ะ
ไปเต้นโชว์หนึ่งที
น่ารักชุดนี้น่ารักอ่ะ เหนื่อยอ่ะ เซตนี้ก็ <laughs> อาจจะเกิดความผิดพลาดเล็กน้อยภายในสมองตอนคิด
เส้น อาจจะยัง
อันนี้เลย
แล้วนี่อะไรอ่ะ
จริงๆเราอาจจะต้องลองก่อนแล้วค่อยเลือก
ชุดมันน่ารัก ถ้าเกิดว่าแมทช์กับอย่างอื่น แต่มัน อาจจะยัง
อาจจะยัง
ตอนนี้ก็คือนั่นแหละขอลาไปนอนก่อน
ขอลาไปนอนกันก่อน
ขอลาไปเปลี่ยนเป็นชุดอื่นเพราะว่าทำใจไม่ได้จริงๆ
Mission fail
แต่อีกสองอันมันดีไงโอเค
อีสอนน่าร
อีกสัองอันน่ารัก
ก
เลือกชุด street ค่ะ
เฮ้ยเราเลือกชุดไหนดีอะ
อยู่ไหนอะ โอ้เลือกชุด street
เลือกไม่ได้อะเราเลือกอันนี้แต่เราเอาอันนี้ออกได้ปะ
ได้ อันนี้น่ารักเหมาะกับแพม แพมเอาชุดนี้
อันนี้ล็อกมง ชุดนี้ล็อกมง อันนี้ก็คือ Final Look ที่เราจะไปถ่ายรูปที่
ค่ะ
Stay Studio กัน
ใช
เพราะว่าดอกไม้เรามาในธีมสีชมพูเนาะ
่
เราก็เลยคราวนี้ก็จะมาใน
สีชมพูค่ะ Queendom ก็สีชมพู
ซึ่งอันนี้ใส่เดี่ยวก็เลยเปลี่ยนเป็นสีชมพูนิดนึงจะได้แบบว่า
แอบเปลี่ยน จะได้เข้ากัน
เข้ากัน
ค่ะก็เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันเลยค่ะ เจอกันที่สตูค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไป ไป
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะที่ Stay Studio Studio เกาหลี เราก็เอาดอกไม้ที่เราทำให้กันมาถ่ายด้วย
ใช่สลับกันแล้วให้กันแล้วค่ะ
นี่
แล้วก็เป็นเสื้อผ้าที่เราเลือกให้กัน
ใช่
ไปถ่ายกันเลยปะ
ไปเร็ว
หนึ่งสองสาม น่ารักมากดู
อ่ะเลิศน่ารัก ติดพี่เต็มๆ
จริงน่ารักสุดๆขอตัวไปถ่ายรูปก่อนนะคะบ๊ายบาย
เออเอาใกล้ๆ นี่เสร็จแล้วได้รูปแล้วน่ารักมาก
เสร็จแล้วค่ะ วันนี้ก็เป็นหนึ่งวันที่สนุกมากๆแล้วก็ไปตั้ง 3ที่
ใช่ สีชมพูทั้งวัน
เป็นกิจกรรมที่เราแบบ enjoy มากๆตั้งแต่จัดดอกไม้แล้วก็ไปช้อปปิ้งเราชอบมากชอบช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้งชอบมากนี่
แล้ว เราสองคนชอบถ่ายรูปด้วยเราทุกอย่างอยู่ในวัน่เดียวสนุกมากเลยค่ะ
ใช ก็คือทุกอย่างไปด้วยกันหมดเลย ชุดสีชมพู แล้วก็แบบ soft ดอกไม้ก็สีชมพู นี่เราชอบรูปนี้
ชอบรูปนี้มาก
เลือกมาเหมือนกัน เพราะว่ามันมีความเป็นแบบ queendom ด้วยแบบสวมมงกุฎให้กัน แล้วก็น่ารัก
จริง
แล้วก็มีรูปนี้ถ่ายกับดอกไม้
สำหรับใครที่อยากเห็นพวกเราไปทำอะไรนะคะคอมเมนต์มาได้เลยนี่
เย้ ก็อย่าลืมติดตามพวกเรา Queendom The Series ซ่อนใจไว้ที่เธอ ดูทางแอปพลิเคชัน WeTV หรือว่า wetv.vip นะคะ ทุก
ทุกวันพฤหัส2 ทุ่มตรงค่ะแล้วเจอกับพินกับเลนะคะ บ๊ายบาย